วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ Dolly Zoom กันครับ สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ Dolly Zoom กันครับผม ซึ่งวิธีการทำ Dolly Zoom นั้นในระบบการทำปกติ เราจะใช้การ Dolly หรือการเคลื่อนกล้องเข้าไปหาวัตถุ โดยใช้วิธีการซูมเอาไปพร้อมกันนะครับผม ซึ่งการที่จะทำวิธีการนี้นั้นจะต้องใช้พวกมอเตอร์ไฟฟ้าหรือการซูมเอาที่ลื่นไหล ถึงจะทำให้วิดีโอนั้นต่อเนื่องนะครับผม แต่คราวนี้เราจะมาสอนวิธีการทำแบบง่ายๆเลยครับผม ไม่ต้องไปใช้ราง dolly อุปกรณ์ใหญ่ๆเหมือนในกองถ่ายภาพยนตร์ใหญ่ๆกันนะครับผม วันนี้เรามาสอนวิธีการทำแบบบ้านๆกันเลยครับผม โดยอย่างแรกที่เราจะต้องมีเลยครับผม นั่นก็คือตัวไฟล์วิดีโอที่เป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม ก็คือการเคลื่อนที่กล้องไปข้างหน้าในการ Dolly Zoom in เข้าไปยังวัตถุนะครับผม อ่า ซึ่งแนะนำจริงๆแล้วควรจะเป็นไฟล์วิดีโอที่มีความละเอียดสูงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการซูมเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะมีความละเอียดตั้งแต่ โฟร์ เค ขึ้นไปนะครับผม เพื่อที่จะทำในระบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ Export ออกมา หลังจากที่เรามีวิดีโอแล้วผมก็พยายามทำให้เป็นวิดีโอนิ่งๆอย่างนี้ให้ได้มากที่สุดนะผม อ่า รู้สึกว่าวิดีโอนี้ที่ผมถ่ายมาเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ช้าไปหน่อยอาจจะไม่เห็นกันนะผม เพราะงั้นเราจะ respeed กันเลยดีกว่า เรา respeed ไปที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะผม อ่า ให้มันดูเคลื่อนที่เร็วขึ้นหน่อย เหมือนจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ เลยแล้วกันครับผม อ่า เนี่ยผม เห็นชัดเจนเลยนะครับ อ่า เราเริ่มจากตรงนี้เลยดีกว่า ปั๊บ จะได้เห็นพื้นที่ชัดๆ เนี่ยครับผม อย่างแรกเลยครับผม เราต้องซูมอินเข้าไปก่อนนะผม เราสมมุติถ้าเราสเกลกันอยู่ตอนนี้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม เราซูมไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเลยใน keyframe แรก ปั๊บ หลังจากเราทำใน keyframe แรกเสร็จเรียบร้อยครับผม เราไปที่ keyframe สุดท้ายครับผม เรากลับมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม จากนั้นลองเล่นดูครับผม อาจจะยังไม่เห็นชัดเจนมากนะผมอ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังไม่เห็นชัดเจนว่างั้น เอาลองลอง สองร้อยห้าสิบ เลยแล้วกันนะ เห็นไหมครับ เราได้ Dolly Zoom เลยครับผมวิธีการนี้สามารถทำให้ภาพยนตร์ของคุณนะผม ดูเหมือนจะมีอะไรขึ้นมาได้ผม อย่างเช่นฉากกดดันของตัวละครเอก หรือเป็นฉากในหนังผีเงี้ยผม เห็นไหมครับ เป็นวิธีการที่ง่ายดายเลยใช่ไหมครับผม ไม่ต้องไปทำให้มันเป็น physical ให้มันยุ่งยากนะครับผม ในระบบการถ่ายจริงๆ save เวลาไปได้หลากหลายประเภทมากเลยครับผม เพราะฉะนั้นนะผมสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการทำ Dolly Zoom นะครับผม สามารถคอมเมนต์ไปทางด้านล่างได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผม หรือใครอยากจะให้ผมสอนเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างได้เช่นกันครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ